จัดให้ตามคำขอนะครับกับรถครอบครัวยอดนิยม
Honda ฟรี
ต้องขอบอกเลยนะพี่ออกใหม่คันนี้ราคาประมาณ 900,000 นะครับแต่วันนี้ป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้กับเจรินมาลดครึ่งหนึ่งคือ
400,000 กว่าบาทเท่านั้น
โอ้โหแล้วขอบอกนะครับว่าออกใหม่คันนี้ใช้เงิน 200,000 กว่าบาทนะผ่อนยังเป็นหมื่นเลยครับพี่แต่วันนี้
ผ่อนไม่ถึงหมื่นแถมดาวฟรี
โอ้โห
ขับฟรีตลอดปี
ผ่อนอีกที
ปีหน้า
เป็นไงครับโคตรสุดยอดนะครับและเหมือนน้องคนบอกโอ้โห รถขนาดนี้รถมีปัญหาแน่นอนเรารับประกันว่าไงครับเจริน
เรารับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไปแน่นอนค่ะ
แล้วถ้ามีอ่ะ
ถ้ามีเรายินดีคืนเงิน 100%
ก็คือเต็มจำนวนเลยนะ
ใช่
ซื้อ 900,000
ก็ให้กับ
โอ้โหเป็นไงครับพี่นะแล้วบางคนอ่ะใครๆก็พูดได้แล้วเผื่อซื้อรถไปมีปัญหาล่ะยังไงดี
เรามีซ่อมฟรี 24 ชั่วโมง
นานขนาดไหน
นานตลอด1 ปี
แล้วก็เพิ่มมาอีก1 ปีเป็น2 ปีนะครับเป็นไงพี่จากศูนย์ฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับเหมือนที่บอกนะครับเราเน้นเปลี่ยนไม่เน้นซ่อมเพราะมันจะเสีย นะครับ <laughs> ไปยาวนะครับผมอ่ะในเรื่องของคันนี้นะเรามาดูนะตัวนี้แม็กขอบเท่าไหร่ครับเจรินให้ดูนิดนึง
แม็กนะคะขอบ15 ปี 2021 ค่ะ
โอ้โหเปลี่ยนให้ใหม่สีที่เลยเหรอหมดนี้คิดตังค์ลูกค้าไหมเนี่ย
ไม่
เปลี่ยนให้ฟรีโอ้โหคุ้มสุดๆวันนี้เจรินมาจัดให้นะครับอ่ะกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแล้วด้านข้างนี้ประตูเป็นยังไงบ้างครับเจรินคันนี้
automatic ค่ะ
ไหนมันเป็นยังไง automatic ไหนพาไปดูหน่อยครับ เปิดเข้าไปนั่งเลยนะไหนลองนั่งหน่อยครับเจริน นี่ครับเป็นไงนั่งสนุกสบายไหม
บ้า
เลือดไหมเลือดไหมอ่ะเรียบร้อยแล้ว มานะครับเหมือนที่บอกนะครับพี่ใครสนใจรถคันนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เข้ามานะครับเหมือนที่บอกเลยนะเงื่อนไขนี้เราให้กี่คนดี
ให้10 คนไปเล
นะครับแค่นั้นนะโทรมาที่เบอร์
ย 097955
097-939-3944 หรือ add ไลน์มาที่
@popkk ค่ะ
อย่างนี้ขอบคุณมากนะครับเลือกคุณภาพ
เลือกความคุ้มค่า เลือกป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้ สวัสดีค่ะ